สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีครับรายการนี้เป็นรายการที่นำเสนอเรื่องราวของเทศบาลเมืองชุมพรครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนงานโครงการต่างๆของฝ่ายบริหารนะครับในขณะเดียวกันก็เป็นเวทีกลางในการที่จะรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนเพื่อมา สู่กระบวนการในการให้ความช่วยเหลือแก้ไขและนำไปสู่การให้ทำให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลเมืองชุมพรมีความสุขครับเช่นเคยครับวันนี้ครับผมอยู่กับผู้บริหารของเทศบาลเมืองชุมพรครับกับท่านนายกเทศมนตรีเมืองชุมพรท่านศรีชัยวีระนรพานิชครับสวัสดีครับท่านนายกครับ
สวัสดีครับ
ก็ถือว่าศักราชใหม่ปี 2558 ครับท่านนายกครับ
ครับ
ยังมีเรื่องหนึ่งที่ยังค้างเก่าแล้วก็คาบเกี่ยวจากปีที่แล้วก็คือเรื่องของตลาดสดเทศบาลเมืองชุมพรครับเป็นยังไงบ้างครับความคืบหน้าในเรื่องนี้ครับ
ก็
ก็ได้รับการร้องเรียนจากพ่อค้าแม่ค้าที่ขายของในตลาดเนี่ยว่า มีเศษหินเศษปูนหล่นลงมาเรื่อยช่วงเวลาที่ขายของ
อ๋อหล่นมาจากข้างบน
นะครับ
ครับ
หรือแม้กระทั่ง ชาวบ้านที่มาซื้อของ
ครับ
เขาก็แจ้งมาทางผม
ครับ
<laughs> ช่วงที่เดินซื้อของอยู่เนี่ยในตลาดสดเทศบาลเนี่ย มีเศษหินเศษปูนหล่นใส่
หลังจากที่ กองช่าง ได้รายงานขึ้นมาที่ผมนะครับว่าตลาดเนี่ย
ครับ
ไม่มีความปลอดภัย
ครับ
นะครับ สืบเนื่องมาจากมีบางครั้งแม่ค้าก็ร้องเรียนมา
ครับ
นะครับว่ามีเศษหินเนี่ยเศษปูนเนี่ยหล่นใส่
ครับ
หัว พวกชาวบ้านที่ไปซื้อของ
ครับ
ในตลาดสดเทศบาลน่ะ
ครับ
หรือแม้กระทั่งบางครั้งแม่ค้าก็ขึ้นมาบอก
อืม
ว่ามีเศษปูนเศษหินหล่นใส่หัวช่วงเวลาที่เขาค้าขายกันอยู่อ่ะ
ครับ
ก็ผมให้กองช่างลงไปดู พอกองช่างลงไปดูก็ปรากฏว่าเป็นจริงเหมือนที่ชาวบ้านร้องเรียนมาก็คือ
ครับ
มันไม่มีความปลอดภัยแล้วนะครับ
ครับ
เพราะว่าตัวเสาปูน ที่รับน้ำหนักตัวอาคารทั้งหมดนะครับ
ครับซึ่งมันเกี่ยวกับโครงสร้างด้วย
ใช่มันหลุดออกมา แล้วตัวเหล็กเองที่อยู่ในเสาเนี่ยมันก็ เริ่ม แบบว่ามัน สึกกร่อนมากแล้วอ่ะ
ครับ
ไม่สามารถที่จะไปซ่อมได้แล้ว
ครับ
ตลาดที่มาสร้างเมื่อปี 2513
2513 ครับ
ครับแล้วก็ ผมก็มาปรับปรุงทีนึงมาซ่อมแซมทีนึงสมัยที่ผมเป็นนายกสมัยที่แล้ว
ครับ
ก็ปรับปรุงก็โอเค ก็มีพ่อค้าแม่ค้าตลอดจนพี่น้องประชาชนเข้าไปจับจ่าย ซื้อของกันในตลาดนั้น
ครับ
นะจนติด
ก็
จนถึงทุกวันนี้
จนเป็นตลาดเป็นที่นิยม
ครับ
ครับ
ก่อนหน้านี้ ตัวตลาดเองเนี่ยมันมีโครงสร้างแบบทึบ
ครับ
นะครับมองไม่เห็น
อืม
มันเหมือนตัว ร้านค้าเหมือนกับตัวอาคารพาณิชย์อะ
ครับ ครับ
ไม่โล่ง
ครับ
ไม่โปร่ง
ครับ
ผมก็ มาปรับปรุงให้มันโปร่ง นะครับ
ครับ
แล้วปรากฏว่ามันก็ได้ผลชาวบ้านก็เข้าไปซื้อของ แล้วก็เราประชาสัมพันธ์
ครับ
นะครับว่าของสดของอร่อยของดีก็ต้องที่ตลาดสดเทศบาล
อืม
ก็เป็นที่นิยม ของพวกพี่น้องประชาชนแม้กระทั่งพวกข้าราชการ
ครับ
หลังจากที่เลิกงานแล้วก็ไปซื้อของที่ตลาดสดเทศบาล
ครับ ก็ถือว่าในเขตเทศบาลเมืองชุมพรเองก็มีตลาดของภาคเอกชนอยู่ด้วยแต่ตลาดของเทศบาลเนี่ยก็ถือว่าเป็นที่ยอมรับ
ใช่ เป็นตลาดเย็น
ครับ
เป็นตลาดเย็น
ครับ
นะครับเพราะว่า ตลาดภาคเอกชนเนี่ยเป็นตลาดเช้า
ครับ
ของเทศบาลนี่เป็นตลาดเย็นที่
อืม
พวก ข้าราชการ
ครับ
นะครับเขาก็หลังจากที่เลิกงานเขาก็ไปซื้อ
ครับ
ก่อนที่จะกลับบ้านซื้อของก่อนที่จะกลับบ้าน
ครับตอนนี้ความคืบหน้าเป็นยังไงบ้างครับเรื่องตลาดชุมพร
ก็ตอนนี้เรา ทุบเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็กำลัง จะ เสนอ ขออนุมัติต่อสภานะครับเพื่อจะก่อสร้างตลาด
ครับ ครับ
งบประมาณก็ประมาณ30 ล้านต้นๆมีเงินแล้ว
โอ้ 30 ล้านบาทรายละเอียดของตัวอาคารนี่เป็นไงบ้างครับ
ตัวอาคารก็เป็นตัวอาคารชั้นครึ่งนะครับชั้นครึ่งโปร่ง
ชั้นครึ่งหนึ่ง
ทำเป็นลักษณะว่าโปร่งแล้วก็จัดเป็น บล็อกเป็นล็อกอะจะเป็นล็อก
ครับครับ
เพื่อให้มัน ดูแลมันเรียบร้อย
คือเมื่อตัวอาคารหรือว่าก็จะกลายเป็นตลาดสดของเทศบาลที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น
การออกแบบเนี่ยเราก็ไปดูตัวอย่างจากหลายตลาดที่กรุงเทพนะครับ
ครับ ครับ
ท่านรองนายกอดีตท่านรองนายกคุณประสิทธิ์ไปดู
ครับ ครับครับ
กับสถาปนิกของเทศบาล
ครับ
ก็ออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้แหละ
อืม
นะครับเราก็มาดูกันว่าผลดีของเขาอะไรมาเราก็เอาเข้ามา
ครับ
ผลเสียที่ เห็นแล้วมันไม่ถูกต้องเราก็ไม่เขียน
คือเราไปศึกษาต้นแบบที่เขาเคยทำมาแล้ว
เราก็ไม่เอา ที่ตลาดสามย่านตลาดหลายตลาดอะที่เมื่อ 4-5 เดือนที่แล้วที่ท่านรองไพศิษฐ์ไปดูนะ
ครับ
แล้วก็เราก็ออกแบบเสร็จแล้วประมาณ30 ล้านต้นๆอะ
ครับ
ซึ่งเราก็มีเงินแล้ว
ครับ
นี่เหมือนบางครั้งบางกระแสออกไปว่าเทศบาลจะไม่สร้าง จะไม่สร้างจะไม่ทำ
อืม
เจ้าของที่ดินเอาตลาดกลับไปแล้วไม่จริงอ่ะ
ครับครับ
คือถ้าหากว่าเราไม่สร้างตลาดนี่แหละเจ้าของที่ดินมีสิทธิ์ที่จะเอาที่ดินคืน
ครับ อืม เพราะท่านนายกพูดเรื่องที่ดินแล้วที่ดินปัจจุบันนี้เป็นของใครครับ
ของเทศบาลนะแต่มันมีข้อตกลงกันไว้
อ๋อ อ๋อมีเงื่อนไข
กับ เงื่อนไขว่าถ้าหากว่าเทศบาลใช่
ในช่วงที่ราษฎรอุทิศให้ ครับ
ถ้าเทศบาลไม่ทำตลาดวันใดวันหนึ่งเนี่ยนะ
ครับ
เจ้าของที่ดินเนี่ยก็มีสิทธิ์ที่จะขอที่ดินคืน
อื ม
เพราะว่าจุด ประสงค์ของคนที่ให้ที่ดินแปลงนี้มา
ครับ
ก็คือต้องให้ทำตลาดต้องการทำตลาด
อืม
เพราะเมื่อประมาณปี 2513 ตอนที่ เริ่มก่อสร้างตลาดแห่งนี้เมื่อก่อนตรงนั้นมันเป็นหนองน้ำ
ครับ ครับ
ผมเกิดชุมพรผมรู้
อืมอืม
มันเป็นหนองน้ำไม่มีอะไรเลย
ครับ
นะครับมันมีก็ตลาด ที่ เจ้าของที่ดินเนี่ยก็ อุทิศที่ดินให้
ครับ
ทำเป็นตลาดเพื่อที่จะให้คนเนี่ยไป อยู่โซนนั้นบ้างเพราะตอนนั้นโซนนั้นไม่มีคนไม่มีบ้านเรือน
อืม ครับครับ ครับ
นะครับผมยังจำได้ผม
ก็แสดงว่าอาจจะมีคนปล่อยข่าวลือหรือว่ามี ได้รับข้อมูลที่คลาดเคลื่อนในเรื่องของที่ดิน็
ก มัน มีก็คือหนึ่ง คือหมายความว่า ตอนนี้ก็มี ภาคเอกชนนะกำลังสร้างตลาดใหม่
ครับ อ๋อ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 
ที่ถนนตัดใหม่ นะครับ
ครับครับ
ก็อาจจะพูดไปอาจจะมีคนอื่นพูดนะครับ
ครับครับครับ
ว่าเทศบาลไม่สร้างแล้ว
อืมอืมอืม
แต่จริงๆไม่ใช่ผม มาจากประชาชนนะใช่ไหมผมจะทำให้ชาวบ้านพ่อค้าเดือดร้อนได้ยังไงผมไม่ทำหรอก
ครับครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลมั่นใจได้ว่า
แล้วก็ มี เราสร้างแน่
เทศบาลยังมีนโยบายในการที่จะสร้างตลาดอยู่
สร้างแน่นอนแล้วสร้างให้ถูกลักษณะด้วยทำให้
ครับ ครับ
เป็นตลาดน่าซื้อ
ครับ
นะครับทำให้อย่างดี
และเทศบาลก็ยังจะส่งเสริมการขายเหมือนเดิมคือจะประชาสัมพันธ์ให้ครับจะดูแลจัดการให้ในเรื่องของความสะอาดเรื่องของความสะดวก
เหมือนเดิม ใช่ใช่เหมือนเดิมครับก็เหมือนเดิมทำทุกอย่างเหมือนเดิมหมด
อืม
ก็คือการ เก็บค่าเช่าก็เหมือนเดิม
ครับ
นะครับไม่คิดว่าจะไปปรับ เพราะวันนี้ต้องยอมรับว่าคนเป็นหนี้นอกระบบเยอะ
อืม
โดยเฉพาะกลุ่มแม่ค้านี่แหละ
ครับครับครับ
ถามว่าวันนี้เราลงทุน ตั้ง30 ล้านน่ะ
ครับ
แต่เก็บได้วันเท่าไหร่อะ
อืมอืม
วันละ 6,000 5,000 เองมึง
ครับครับ
บางครั้งก็แม่ค้าก็บางรายก็ไม่ให้
ครับ
ก็มันไม่คุ้มพูดถึงก็มันก็ไม่คุ้ม
ครับ
นะครับแต่ว่าเรามันไม่ใช่ หน้าที่ของเทศบาลว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้มแต่ว่าเป็นการส่งเสริมให้เขามีรายได้
ครับ ครับ คือเป็นการลงทุนเพื่อให้พี่น้องประชาชนเนี่ยมีรายได้
ให้ เขามีรายได้ใช่
ครับ อืมก็น่าสนใจท่าทีของสภานะครับกับเรื่องของการสร้างตลาด
ก็ไม่น่าจะมีปัญหาเพราะว่าสภา สมาชิกสภาเทศบาลทุกคนเนี่ย ตอนที่ผม ก่อนที่ผมจะทุบก่อนที่ผมจะย้าย
ครับ ครับ
ไปที่ถนน นวมินทร์นั่นแหละ
ครับ
ผมก็ได้เชิญสทมาเชิญประธานชุมชน
ครับครับ
มาพูดคุยกัน
ครับ
ว่าเราจะทุบตลาดนะ
ครับ
เราจะย้ายตลาดนะเพราะว่ามันไม่มีความแข็งแรงพอแล้วนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
ครับ
เราต้องให้ เราต้องชี้แจงให้กับสมาชิกทราบเพราะสมาชิกก็มาจากพี่น้องประชาชน
อืมครับ
ถ้าเกิด สมาชิก มีพี่น้องประชาชนถามสมาชิก
ครับ
ได้ตอบถูก
ครับครับ
ถ้าผมไม่เรียกมาคุยนะ
อืม
เรื่องนี้ถ้าเกิดมีการเสนอเข้าสภาก็คงไม่น่าจะมีปัญหา
ครับ
เพราะว่าเราทำงานเนี่ยมันมีเหตุและมีผล
ครับ
นะครับ
คือล่าสุดก็คือตอนนี้ทุบเสร็จแล้ว
ทุบเสร็จแล้วก็อยู่ในขั้นตอนที่จะ
ครับ
กำลังดำเนินการคือยื่นต่อสภาเพื่อขออนุมัติ
อื ม
สร้าง
ครับ
ครับเงินก็มีแล้ว
ทุบเสร็จแล้วเงินก็มีแล้ว
เงินมีแล้วไม่ต้องกู้
ครับ ครับ
ไม่ต้องกู้
ครับท่าทีส่วนใหญ่สมาชิกสภาเทศบาลหรือสทก็เห็นด้วยทุกคน
เห็นด้วยเห็นด้วยทุกคน
ครับเพราะว่าท่านนายกเองก็เคยนำเรื่องเข้าสู่สภาในช่วงที่มีการร้องเรียนเบื้องต้นแล้ว
ใช่ผมก็ได้เอาภาพต่างๆมาให้ท่านสมาชิกได้เห็น
ครับ
ว่ามันเป็นยังไงที่เรามีสาเหตุอะไรที่เราต้องทุบ
ครับ
นะครับผมก็เอาให้สมาชิกดูเอาให้พี่น้องประชาชนดูเอาให้
ครับ
พี่น้อง พ่อค้าแม่ค้าที่อยู่ในตลาดสดด้วย
ครับครับอืม
นะครับ ผมก็เชิญมาหมดนะทั้งหมด 200 กว่าราย
แล้ว วันนั้นผมก็มาด้วยครับผม
200 กว่ารายผมก็เอาภาพต่างๆที่กองช่างไปถ่ายมา
ครับครับ
ว่ามันเป็นอย่างนี้ให้เขาดูให้พ่อค้าพี่น้องประชาชนดูตอนแรกเขาก็ว่าหา
ครับ ครับ
เขาก็ว่า ต่างๆนานานะผมว่าไม่เป็นไรหรอกถ้าคุณจะอยู่ไม่เป็นไรแต่ถ้าเกิดการตายขึ้นมาล่ะ
ครับ อ่า
ผมรับผิดชอบครอบครัวคุณไม่ได้หรอก
ครับครับ
นะ
คือท่านนายกก็เป็นห่วงในเรื่องของความปลอดภัยในชีวิตของผู้ที่ไปใช้
เรามองถึงครอบครัวเขา
ครับ
ใช่ไหมฮะ เขาบอกเขาเดือดร้อนนะเขาเป็นหนี้อยู่เขาต้องค้าขายทุกคนอ้าวก็นี่เทศบาล จัดตลาดสดชั่วคราวให้คุณแล้วอ่ะ
อืมอืม ครับครับ
โดยไปขอจากรถไฟมาใช่ไหมครับ
ครับ
แล้ว เทศบาลไม่ได้ทอดทิ้งคุณเลยจริงไหมล่ะ
ครับ ครับ
คือเราไม่ได้ทอดทิ้งคุณเลยอ่ะ
ครับ
เราก็หาที่อยู่หาที่ขายให้
ครับ
นะครับทำเต็นท์ให้มีไฟมีน้ำประปาอะไร
ครับ
คือเรื่องแบบนี้มันต้อง นะต้องเข้าใจแล้วก็ต้องอดทนนิดนึงอ่ะ
คือเราต้องอดทนสักระยะเวลาหนึ่งเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดีกว่าใหม่กว่า
เราจะเปลี่ยนแปลง เราจะเปลี่ยนแปลงอ่ะใช่ไหมเปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้นนะครับไม่ใช่ว่า
ครับครับ
พอเราย้ายคุณไปแล้วเราไม่ทำใหม่เราไม่สร้างเนี่ยอย่างนี้เนี่ยคุณค่อยมาว่าผมนะ
อืม
ใช่ไหมแล้วผมถามว่าในตลาดสดเทศบาลส่วนใหญ่คนนอกเขตทั้งนั้นแหละ
อืม
คนนอกเขตที่มาค้าขายอยู่ในตลาดสดเทศบาล
ครับครับ
ตอนนี้เราก็ลงทะเบียนแล้วเราป้องกันไม่ให้การเอาไปเซ้ง
อืมอืมกันพวกที่เก็งกำไร
ครับจองแล้วไม่ไปขาย
ครับ จอง สิทธิ์ไว้แล้วเซ้งต่อ
เซ้งต่อแสนกว่า 200,000
อืม
ฉลาด
ก็แสดงว่าปัญหาต่างๆนายกก็ได้รับข้อมูลมาค่อนข้างรอบด้าน
ครับ
แล้วพอมีปัญหาอย่างนี้มีการเจรจาหรือมีการพูดคุยสื่อสารกันยังไงครับ
ผมเชิญมาคุยทุกครั้ง
ครับ
ก็ไม่กี่วันนี้ มีการจัด งานเลี้ยงให้กับพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดชั่วคราวของเทศบาลนะ
ครับ ครับ
ผมก็ขึ้นไปพูดบนเวที
ครับ
ช่วงที่เขาเชิญผมขึ้นไปกล่าวคำอวยพรปีใหม่เนี่ย
ครับ
ผมก็บอกกับแม่ค้าว่าคุณไม่ต้องห่วงผมสร้างแน่
อืมอืม
นะผมว่าไม่เกินเดือนหน้านี่แหละ
ครับ
ผมเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภา
ครับ
เพราะแบบมันเสร็จแล้ว
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็จะรีบสร้างให้เร็วที่สุด
ครับ
เพราะว่า ผมเองก็ไม่อยากให้คุณ อยู่ในเต็นท์นานๆหรอก
อืม
ใช่ไหมฮะเพราะว่ามันไม่สะดวก
ครับครับครับ
แล้วก็บางร้านเนี่ยซึ่งขายของชำเนี่ยขายไม่ได้เลย
ครับ ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่ามันไม่มีที่เก็บ
ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็บอกผมไม่ทำให้คุณต้องรอนานหรอกในการที่คุณเดือดร้อนอยู่อย่างนั้นนะแต่คุณก็ต้องเข้าใจทางผมและทางเทศบาล
คือเทศบาลเองก็เป็นส่วนราชการเวลาจะทำอะไรก็ต้องเป็นขั้นตอนตามระบบของราชการ
ใช่ใช่ใช่
ครับก็คือเรื่องของตลาดเนี่ยพูดคุยแล้วบางคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ผมฟังรายละเอียดจากท่านนายกเนี่ยโอ้โหไม่ใช่เรื่องธรรมดาที่จะต้องพูดคุยกันยาวนานเลยทีเดียว
ไม่ใช่เรื่องธรรมดา ก็คือถ้าบางคนเข้าใจก็มันก็ ดีนะแต่บางคนพยายามทำตัวไม่เข้าใจกันเนี่ย
ครับ เออ
เหนื่อย
อืมนี่
พยายามทำตัวไม่เข้าใจเนี่ย
มีอยู่เยอะไหมครับ
นี่มี
เหรอ
ก็มันก็ผมไปพูด
เออ
เชิญมาที่เทศบาล ผมไปพูดที่ตลาดสดเทศบาลผมมีหนังสือออกไปรับรองว่าผมทำแน่
ครับ ครับ
และผมเอาสัญญาที่ผู้บริหารตั้งแต่สมัยปี 2513 อ่ะ
ครับ
ยังอยู่เลยผมก็ถ่ายเอกสารแจกเข้าไปให้ไปอ่านว่าเนี่ย
ครับ
เป้าหมายถ้าเกิดเราไม่สร้างตลาดเนี่ยนะเขาจะเอาที่ดินคืน
คือภาษา
นี่บางคนเขาพูดนะว่าผมได้10 ล้าน
<laughs>
จริงๆบอกเนี่ยนายกได้10 ล้านแล้วไม่สร้างตลาดแล้ว
ครับ
ผมว่าโห ให้ผมต้อง10 ล้านเชียว
ครับ
ผมก็ไม่ต้องอยู่ละชุมพรผมก็ต้องไปอยู่กรุงเทพนะ <laughs> ใช่ไหมฮะ
คือถ้าพูดภาษาง่ายเขาเรียก
ถ้าเราไม่สร้างตลาดรับรองแม่ผมเองก็ต้องไปอยู่กรุงเทพหมด
อืมครับ
อยู่ได้ไง
ครับ
เงิน10 ล้านซื้อผมได้ไง
ครับก็เรื่องของตลาดยังต้องคุยกันอีกยาวเลยทีเดียว
ไม่นานแล้วแหละผมว่าหลังจากที่ผมเอาเรื่องนี้เข้าสู่สภาก็คงจะเงียบแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ทีนี้อยู่ขั้นตอนที่ผมจะต้องทำยังไงให้สร้างให้เร็วที่สุด
ครับ
นะครับให้กับ ผู้ที่ประมูลได้นะครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเทศบาลเมืองชุมพรออนทีวีครับวันนี้เราพูดคุยกันเรื่องของตลาดสดของเทศบาลเมืองชุมพรหรือที่ชาวชุมพรหรือชาวในเขตเทศบาลเรียกกันว่าตลาดเย็นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับยังมีรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องของตลาดสดเทศบาลเมืองชุมพรกันต่อครับ